เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ ไลฟ์นี้ครับ มีข่าวดีมาบอกด่วนๆครับพี่น้อง มีข่าวดีมาบอกด่วนนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับพี่น้องครับ ครับ FC หลาอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อย FC พ่อโจ FC พ่อนนท์ FC แม่บี FC โคหมอนอิง FC พ่อ อย่างก่อนนะ พ่อเอก พ่อเอก FC แม่หน่อยครับ ปังครับ พี่น้องครับ ผมอยากจะบอกจังซี่ครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปครับพี่น้อง คลิปของพ่อนนท์เนาะ ที่เพิ่นถ่ายไปกินข้าวอยู่ร้านนะครับ ร้านอีสานพาสวบเนาะ ร้านอาหารอีสาน ร้านของพี่อีทนะครับ พี่อีทชำนาญอีสานพาสวบนะครับ นะครับเนาะ นะครับ มันมีข้อความหนึ่งนะครับ ในคลิปของพ่อนนท์นะครับ ที่พ่อนนท์ถามพี่อีทว่าเนี่ย วันเกิดอีหล่าวันที่ 10 อายุครบรอบ 19 ปีนะครับ ที่จะถึงนี้ครับ ในวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ อายุครบ 19 แม่นบ่ พี่อีทชำนาญเพิ่นก็อายุ 35 เนาะพี่น้อง พอดีเลยครับ คือหยัง พี่ชำนาญเพิ่นก็ได้บอกว่าเนี่ย เพิ่นจดไว้ก่อนได้ เพิ่นบอกว่าอายุเพิ่น 35 อีหล่า 19 เพิ่นจดใส่กันครับ จับใส่กันเลย เป็น 3519 คือหยังบัดนี้พี่น้อง โอ้ย พี่น้องฝั่งซ้าย สปป.ลาวครับมื้อนี้ครับ สปป.ลาวครับ สปป.ลาวออกหยัง 9519 สามตัวพี่น้อง สามตัวมากเลยพี่น้องครับ จังอีหลีครับ สามตัวมากครับพี่น้อง สปป.ลาวออกเลยครับ สามตัวครับ 9519 พี่ชำนาญเราจดไว้แล้ว ผมว่าพี่ชำนาญเราได้แน่นอนครับพี่น้อง บ่แม่นเรื่องบังเอิญนะครับ แต่เป็นความอัศจรรย์ครับ ผู้ใดบ่เชื่อก็ต้องเชื่อละครับ เป็นความมหัศจรรย์ครับ บ่เชื่อว่าสิโชคสิหมาน ผมว่าพี่อีทชำนาญเราต้องได้แน่นอนครับ พี่อีทชำนาญอีสานพาสวบครับ ร้านเพิ่นมื้อนี้ครับ เพิ่นเอาอายุเพิ่นจับใส่วันเกิด เอ้ย ไม่ใช่ ครบรอบ 19 ปีของอีหล่าเป็น 3519 ลาวออก 9519 เป็นหยังสิบ่ได้แม่นบ่ครับ ได้แน่นอนผมว่านะครับ โอ้ จังดีๆครับ พี่น้องครับ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เอา ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์แหน่ หรือคลิปเสี่ยนนท์นี่แหละ คลิปพ่อนนท์ของอีหล่าหรือพ่อนนท์ของแม่บีนี่แหละเนาะ คอมเมนต์มาเบิ่งดูครับ คอมเมนต์มาเบิ่งดูได้บ่ คนที่เบิ่งคลิปพ่อนนท์ผมว่าต้องได้แหละ พ่อนนท์เราต้องได้ก็ได้ครับ พ่อนนท์เนี่ยครับ เราเป็นคนสัมภาษณ์เองนะครับ เราเป็นคนถ่ายคลิปเองกับมือนะครับเนาะ แล้วพี่อีทชำนาญเราก็จดไว้พร้อมครับ 3519 อะครับ เลขออก 9591 อะครับ สามตัวบ่ครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดอีหลีครับ สปป.ลาวครับ หมานกันทั่วหน้าครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์ผมว่าต้องหมานทุกคน ฟันธงเลยนะครับ เนี่ยครับ ความมหัศจรรย์ครับ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ตามไปไทยต่อครับ ตามไปไทยต่อ นี่ครับ ก็คิดว่าสิมาอีหลีครับ มาเนี่ยมาออก สปป.ลาวก่อน สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้แน่คอมเมนต์มา ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์ผมว่าต้องได้แน่นอนนะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์ผมว่าต้องได้แน่นอนครับ คอมเมนต์มาเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์ครับเราถ่ายตอนไปร้านอีหานร้านอาหารอีสาน อาหารอีสานอีสานพาสวบเนาะ นะครับ ต้องได้แน่นอนครับ นะครับ มีบ่ครับ8ท่านอยู่เนี่ย8ท่านอยู่ในไลน์เนี่ย ได้บ่วะสปป.ลาวมื้อนี้ครับ ผมเชื่อว่าได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์ต้องได้แน่นอน นะครับ3ตัวครับ591195ครับสปป.ลาวพี่น้อง จัง จังคัก นะครับ โอ้ย นะครับ ต้องได้แน่นอนครับ นะครับ สุดยอดอีหลีครับ นะครับ คอมเมนต์มาด้วยครับผู้ใดโชคผู้ใดหมานนะครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรแพงอยู่แพรกษาไหมพี่น้องเขตปริมณฑลครับสมุทรปราการ นายังครับนาเหลี่ยมบ่ครับ อ้าวผู้ใดล่ะครับเนี่ยครับ ผู้ใดบ่พอใจหรือบ่ถูกใจบ่ต้องเข้ามาเบิ่งครับพี่น้องครับง่ายๆเลยครับบ่ต้องมาพิมพ์ครับ เนาะ สุดยอดอีหลีครับ นะครับ สุดยอดอีหลีครับ ทักทายครับทักทายนะครับ สุดยอดนะครับ คุณกุสุมาครับได้ปะครับกุสุมาครับ ได้ปะครับราชพัฒนาครับ สวัสดีครับ16ท่านครับ16ท่านครับปังบ่ครับพี่น้อง ได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์ต้องปังแน่นอนครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปพ่อนนท์นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์นะครับ16ท่านนี่ครับได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์บ่ครับ ขอสติกเกอร์คนละ3ดวงครับ16ท่านครับขอสติกเกอร์คนละ3ดวงมานะครับส่งสติกเกอร์มานะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นครับส่งสติกเกอร์มานะครับผม นะครับสติกเกอร์มาคนละ3ดวงครับ นะครับ ส่งสติกเกอร์มาคนละ3ดวงครับ เชื่อว่าหลายคนโชคหมานครับโชคหมานดีครับ เชื่อว่าหลายคนโชคหมานครับนะครับคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์น่ะโชคหมานแน่นอน นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์โชคหมานแน่นอนนะครับ
ไปกินหาแม่
ลอง เชิบๆในคลิปพ่อนนท์เบิ่งนะครับว่าพ่อนนท์หมานบ่มื้อนี้ครับผมว่าพ่อนนท์หมานนะครับ3ตัวขนาดนี้นะครับหมานแท้ๆล่ะผมว่านะครับเนาะ25ท่านครับผู้ใดหมานสปป.ลาวนะครับคอมเมนต์มานะครับ ส่งสติกเกอร์มานะครับ คนที่เบิ่งคลิปพ่อนนท์นะครับคอมเมนต์มานะครับต้องหมานแน่นอนครับ คุณเจนจิลาครับหมานบ่ครับพี่น้อง คุณเจนจิลาครับหมานบ่ครับสปป.ลาวครับหมานบ่ครับ โอ้ได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์น่ะหมานแท้ครับ3ตัวเลยครับ นะครับคันเบิ่งคลิปพ่อนนท์ได้3ตัวเลยครับ นะครับหมานบ่ นะครับคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับพี่น้องครับ พีเอสชำนาญนะครับร้านอาหารอีสานพระสวบว่าเราต้องได้ครับเนาะ นะครับเพราะว่าเราเป็นคนพูด3519เนาะ แล้วเอาอายุเราอะครับ35ร่วมครับ อายุของอีหลาเนาะ เป็น3519โอ้ย ปังเลยครับมา3ตัวเลยบาทเนี่ย ดีตัวบ่4ตัวพี่น้อง ออก9519เนาะ9 9591เกือบ4ตัวเป็นต้นเนี่ยครับพี่น้อง นะครับ ปังวะครับคุณเจนจิลาปังวะครับ ปังวะครับ นะครับ อยู่แพร่กษาใหม่เด้อครับมื้อนี้ครับสาวน้อยเพชรลำแพงครับ อยู่แพร่กษาใหม่นะครับดับเพลิงเนาะศูนย์บรรเทาดับเพลิงมันบ่ครับดับเพลิงแพร่กษาใหม่ นะครับศูนย์ประการครับศูนย์ประการมื้อนี้ครับ มากันหลายๆครับ นะครับ ไปโชคไปมาน้ำกันครับ519 591มาไล่หล่นคอแท้ครับมื้อนี้ครับ มาไล่อีหลาหล่นคอคือเก่าครับมื้อนี้ครับ591เต็มๆครับ เต็มๆครับสปป.ลาวเต็มๆครับกดไลค์ให้นะครับกดไลค์ครับกดไลค์ กดไลค์นะครับ นะครับ
นี่เหรอ มาจอไหน
กดไลค์ให้นะครับกดไลค์ให้นะครับ
แต่รถไฟอ่ะ
ผู้ใดผ่านมาคลิปนี้กดไลค์ให้เด้อครับ นะครับ ปังครับปังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ในนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับหมอลำมาแรงครับ ปังๆครับสปป.ลาวคืนนี้ครับ เป็นวันอาหารน้ำกันครับอยู่แพรกษาใหม่นะครับ สมุทรปราการครับ อยู่ดับเพลิงสมุทรปราการเนาะดับเพลิงแพรกษาใหม่ ไปกันเลยครับคืนนี้ครับ นะครับ ไปกันหลายๆด้วยครับพี่น้องครับ ไปกันหลายๆนะครับสำหรับเทปนี้ไว้สนิทกันครับ